นักตบหนุ่มพิษณุโลก ฟอร์มดี ไล่ตบหนุ่มย่าโม ปลูกปัญญา สามเซตรวด เก็บชัยส่งท้ายเล็กแรก แต่ทะยานเข้าไปเล่นต่อในเล็กที่สองทั้งสองทีม ในศึกวอลเลย์บอลอาชีพไทยแลนด์ลีก ประจำปี สองพันห้าร้อยสิบหก เล็กที่หนึ่ง สัปดาห์สุดท้าย ในการแข่งขันกีฬาวอลเลย์บอลอาชีพ รายการไทยแลนด์ลีก ประจำปี สองพันห้าร้อยสิบหก สัปดาห์ที่เจ็ด ณ เอ็ม ซี ซี ฮอลล์ เดอะมอลล์บางกะปิ ซึ่งสัปดาห์สุดท้ายของเล็กแรก เพื่อคัดเอา หก ทีมคะแนนที่ดีที่สุด เข้าไปแข่งในเล็กที่สอง เมื่อวันที่ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยสิบหก เป็นวันสุดท้ายของการแข่งขันเล็กแรก โดยคู่ไฮไลท์อยู่ที่การลงสนามดวลเพลงตบนักหนุ่มจากพิษณุโลก ทีมอันดับสามของตาราง แข่ง หก นัด ชนะ สี่ แพ้ สอง มี สิบสาม คะแนน ลงสนามพบกับนักตบหนุ่มย่าโม สโมสรปลูกปัญญาวิทยาลัยนครราชสีมา ดีกรีแชมป์โปรชาเลนจ์ ทีมอันดับสี่ของตาราง แข่ง หก ชนะ สาม แพ้ สาม มี เก้า คะแนน ส่งผลให้การลงสนามกับกันในนัดสุดท้าย ไม่มีผลต่อการเข้ารอบไปเล่นเล็กที่สอง เพราะทั้งสองผ่านเข้ารอบไปแล้ว แต่ทั้งสองทีมยังส่งผู้เล่นตัวจริงลงสนามเพื่อดูฟอร์มการเล่นของแต่ละทีมไว้สำหรับการแข่งขันในเล็กที่สอง เกมในเซตแรกเล่นได้สูสี แต่เกมท้ายเซต หนุ่มพิษณุโลกเล่นได้แน่นอนกว่า ปิดเซตเก็บชัยเซตแรกมาก่อนด้วยสกอร์ ยี่สิบสองต่อยี่สิบห้า คะแนน นำ หนึ่งต่อศูนย์ เซต ส่วนเกมในเซตที่สอง พิษณุโลกที่เริ่มมองเห็นจุดอ่อนของคู่แข่ง โดยเฉพาะการรับเกมเสิร์ฟที่ยังเปิดบอลแรกได้ไม่ดีนัก หนุ่มพิษณุโลกจึงลุกเสิร์ฟเก็บชัยชนะเอาไปอย่างไม่ยากเย็นนักในเซตที่สองด้วยสกอร์ ยี่สิบห้าต่อสิบสาม นำ สองต่อศูนย์ เซต เซตที่สาม หนุ่มย่าโมไม่ปล่อยเกมจบลงง่ายๆ ปรับเรื่องบอลแรกที่รับเสิร์ฟได้ดีขึ้น สามารถต่อบอลโต้กลับหนุ่มพิษณุโลกได้สำเร็จ จนทำให้แต้มไล่บี้กัน แต้มต่อแต้ม จนมาเสมอกันที่ ยี่สิบสี่ต่อยี่สิบสี่ จนทำให้นักตบพิษณุโลกกลับมาลุกเสิร์ฟทำแต้มนำ แต่ปลูกปัญญาไม่ปล่อยให้เกมจบง่ายๆ ทำแต้มไล่เสมอมา ยี่สิบหกต่อยี่สิบหก คะแนน แต่พิษณุโลกที่เปลี่ยนเสิร์ฟเก็บแต้มนำ ยี่สิบเจ็ดต่อยี่สิบหก คะแนน และเก็บได้อีกแต้มจบเกมเอาชนะ ยี่สิบแปดต่อยี่สิบหก คะแนน สรุปสโมสรวอลเลย์บอลพิษณุโลก วี ซี ชนะสโมสรปลูกปัญญาวิทยาลัยนครราชสีมา สามต่อศูนย์ เซต ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสอง ยี่สิบห้าต่อสิบสาม และ ยี่สิบแปดต่อยี่สิบหก ทำให้สโมสรวอลเลย์บอลพิษณุโลก วี ซี แข่ง เจ็ด ชนะ ห้า แพ้ สอง มี สิบหก คะแนน จบอันดับที่สาม ในเลกที่สอง ส่วนสโมสรปลูกปัญญาวิทยาลัยนครราชสีมา แข่ง เจ็ด ชนะ สาม แพ้ สี่ มี เก้า คะแนน จบอันดับที่สี่ ในเลกที่หนึ่ง